ครับผมพบกับช่องจิ๋ว Channel นะวันนี้ก็อยู่กันที่โกดังเสื้อยืดมือสอง บางใหญ่นะทุกคนเดี๋ยวมา เปิดกระสอบกันจะดูว่าวันนี้จะได้อะไรอยู่ผมพาไปดูกระสอบนะว่าเปิดป้ายอะไรนะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม อันไหนดีกว่ากัน อันนี้
ดีทุกอันแหละ
ก็มีดำเยอะนะตรงกลางอ่ะ
ดำเยอะอีกแล้ว บอกว่าวันนี้บอกว่าเคสจะไม่เอาดำเยอะไหมเหรอ
ไหนหมุนมาดูอีกทีดิหมุนมาดูนะนี่ ฮาร์เลย์ไม่รู้ไอ้เชี่ย
ดูดิโอ้โหเนี่ยสวยเยอะแยะเนี่ยจานชอบอยู่แล้วด้วยไหมเหรอ
ชอบไปแล้ว
จัดเลยอ่ะเอาเลยนะ
เอ้ยแป๊บนึง
จานอย่าใจอย่าช้าดิอย่าโลเล
เอาไม่ต้องลุ้นหรอก
อย่าโลเล
จัดอะเอาไปนะหรอก เบอร์3เนาะบอลฟ้า
ใช่
ลุ้
เอาเลยนะ
นหน่อยมา เดี๋ยวอธิษฐานจิตก่อนจะเปิดกระสอบวันนี้เปิดป้ายนี่ บอลฟ้า
จัดเลยอาจารย์
จัดเลยครับผมเดี๋ยวอธิษฐานแป๊บนึง ขอให้ออกโลแกนตัวหนึ่ง ACDC แล้วก็
โอ้
ฮาเชฟอฟ3ตัวพอ
ถ้าอาจารย์ได้ถามตัวนี้อาจารย์ก็เลิกเปิดเลยนะ บุญหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราคุยหน่อยวันนี้ไวๆ คลิปที่แล้วเราเปิดไปไอ้ลูกหนึ่งแล้วแต่ว่าคลิปนั้นผมตัดไป ไม่เยอะหรอกใครไปดูได้ตัดไม่ค่อยเยอะ ไฟขาดแล้วเอ้า เมื่อกี้เห็นตัวไหน ที่เราดูนี่ ตัวนี้นะที่เห็นด้วยอะไรไม่รู้อะง่วงมาก่อน ดึงออกมาก่อน
ฮาเล่
ใช่เหรอ
บอกแล้วผักกาด
โอ้โห ฮาเล่วะเนี่ย
ฮาเล่
โอ้โหไซส์ M อ่ะมันกัดได้นี่เลยนะ เซิร์มไปเลยอะตัวเนี้ย
นี่ไง
เซิร์มมาเลยอะดูดิอะไร อะไรวะ
ลูกนี้แหละมีของอ่ะ
วงวะเนี่ย อะไรอะ
ปูดอะไรไม่รู้อะข้างหลังอะ
อันเก่า ดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆแป๊บนึงให้เรา อะไรบ้าง ขยับหน่อย อุ้ย
แล้วอาจารย์ไม่เอาเก้าอี้ดีๆนั่งอ่ะ
เอาเก้าอี้นั้นมา
แทม
อะไร
ดา
อะไร สภาพสักประมาณ7 กับ 10% ขึ้นเนาะก็สอบนะ มีขาดมีรูมา ป้ายนี้ ใครเคยเปิดก็น่าจะรู้อยู่ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆวันนี้จะได้อะไรกันบ้าง แต่ใหม่ๆก็เยอะใหม่ๆสภาพดีๆเยอะอยู่ ตูนไม่เอาวางไว้ไหน
ไม่เอาโยนเลยจาน
นี่นะ เก็บเองนะ
ได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องเปิดเพลง
เฮ้ย cover ไม่เป็นไรหรอก
cover ปะ
cover ดิ ผมรู้งาน
มา ลุ้นกันนะ ดวงจะมีไหม พกดวงมาหรือเปล่าเช็คดวงหน่อย ลายรถ ก็งานขายนะเราแยกไว้ได้นะครับ ลายรถอีก สนุปปี้นะ สภาพก็ประมาณ 70% ขึ้นนะครับผมนะ สภาพคอสวย เปิดผิดฝั่งไหมเนี่ย เปิดผิดฝั่งป่ะ
ไม่มีอ่ะยังไม่มีอ่ะนะ
ตัดผิดฝั่งป่ะวะ เอเวนเจอร์ ตัวไหนไม่เอาอย่าเราไว้ฝั่งนี้เนาะ ไนกี้ นี่มันเพลงอะไรเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเพลงมหาเวทผนึกมารไงไม่เคยฟังอาจารย์
โอ้ไม่เคย ไม่ใช่แนว
อนิเมะอ่ะ
ไปไวๆหน่อยวันนี้แบบว่า ไวๆหน่อยนะ ซื้อไปซื้อแหนมไปซื้อยำแหนม จะไปซื้อยำแหนมนะครับโอ้โหน้องการ์ตูน
โอ้จาน
ซื้อยำแหนมเฉย
ก็จานจะเปิดตอนผมไปจะไปซื้อยำแหนมอ่ะ
ก็ว่าจะไปซื้อยำแหนมมันเนี่ยผมถึงจะเปิด
อ๋อตอนแรกไม่เปิด
เราไม่ปิดเราไม่เปิด
อ๋อเป็นสเต็ปเหรอ
สูตร มีลายแยกไว้ฝั่งนี้ก่อนจะได้เลือกง่ายๆนะครับ เป็นกระสอบเบอร์3นะบนฟ้าป้ายนี้เบอร์3เบอร์2ก็มีเนาะ
ใช่ครับพี่
อันนี้อะไรเนี่ย รีไวล์ป่ะ ไม่ใช่ เฮ้ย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 อะไร เดดพูล
เดดพูล
โอ้โห ไซส์เด็ก
ไม่เด็กหรอก เป็นไงบ้างจาน
เงียบเหงาดิ
มันอยู่ล่าง
เปิดไปฟังเหรอ
ๆมาอีกแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้ว มันอยู่ล่างๆอยู่แล้วนั่นไงน่ะมาแล้ว
เปิดปิดฝั่งเหรอ
อะไรวะ
อะไรอ่ะดูดิให้กล้องดูดิ ลั่นเปล่า ไป ลายมันเหรอ
วงเปล่า
ไม่สวย
นี่แหละมันจะมากระจุกเดียวเลยไง
ปามาเล่ตัวหนึ่ง
ไม่ต่ำกว่า 2,000อ่ะ
150 150เห็นในรูปที่แหละรูปนั้นออกไปนี่เห็นไหมจำได้เลยเนี่ย
คนละลายกัน
ลายเดียวกันไปดูเลย
ใช่เหรอ
เสื้อจานเนี่ย แบรนด์เยอะแบรนด์ออกเยอะอยู่ ดูได้อะไรไหมเนี่ยโอ้วันนี้
ดูได้เลย
จะลั่นหรือจะร่วง จะลั่นหรือจะร่วง
อุ้ยไม่มีร่วงหรอกระดับจานอ่ะ เรือกระสอบไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
เออ หน้าเริ่มมืดแล้ว หน้าเริ่มมืด
ปัญหาอย่างว่าเราเปิด
ใช่ไหม ลึกจัด
ไม่มีลายเลย
สนิทว่ะโดนดูแล้ว ตัดเองเหรอ อะไรอะกับ
กีฬา ลายเดียวกับ90ตัวแรก อาดิดาส
ลอนจอน ลุ้นครับสีดำดำอีกสัก10ตัว มีอะไรเปล่า โอ้โหแล้วผ้าผืนว่ะโอเค ผ้าผืนว่ะ จบชีวิตได้เสียร้าย
จานไม่เอาจริงเหรอ
แต่
ไอ้เต้าเวอร์นะ
นะ
ทวิตไง น่าเป็นตัวนี้แหละดูดีสุดแล้ว
เดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับผมว่าเปิดแล้วได้อะไรบ้างนะครับผมอย่าไปดูกันนะครับผม ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วก็ทำ มาครับทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วมาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม ได้บอมมาเล่มาตัวหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็เดดพูลมาตัวหนึ่งนะครับผมกระสอบนี้จริงๆทุกคนผลประกอบการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะออกงานขายน้อยนี่นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เองนะครับผมเนี่ย ได้ประมาณนี้เองนะครับนี่ แล้วก็ได้ไซส์เล็กอะไรเงี้ยทุกคนสภาพเบอร์3ทุกคนต้องเข้าใจสภาพเบอร์3ก่อนนะสภาพจะประมาณ 70% หรือบางตัวอาจจะขาดเยอะเลยนะครับผมนะนี่อย่างฮาร์เลย์ตัวนี้ที่ผมเห็นป้ายผมก็เอาออกมาดูว่าได้อะไรสรุปก็ได้สภาพแบบว่าเซอร์ๆหน่อยทุกคนอันนี้ก็งานแบรนด์นะครับผม ได้งานแบรนด์ได้ลายมันได้งานขายคือไม่ได้ตัวหลักๆที่แบบว่าเราหวังจะต้องการเนาะที่แบบว่าเผื่อว่าจะได้ตัว โดดๆที่สามารถทำราคาแล้ว อาจจะได้เงินคืนเร็วๆนะใครที่มองหานะทุกคนมองหาการเปิดกระสอบดูนะดูเป็น ประกอบการตัดสินใจได้นะครับผมนะ ว่าบางทีมันก็มีออกดีนะบางทีก็ออกไม่ดีนะทุกคนเนี่ยอย่างไม่ได้เนี่ยผมถ่ายให้ดูบ้างนะว่าอย่างไม่ค่อยได้ว่ามันเป็นยังไงจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนบางทีอาจจะเห็นว่าบางทีเปิดได้หรือว่าเห็นหลายๆคนใครเปิดได้เปิดได้เงี้ย ต้องดูตอนที่แบบว่ามันไม่ได้แล้วมันได้ประมาณไหนนะครับผมว่ามันออกงานประมาณไหนต้องเข้าใจกระสอบมันว่ากระสอบที่เราเปิดมันต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะถ้าแบบว่าหลักพัน 3-4-5 พันก็จะอยู่เนื้อผ้าก็จะงานก็จะประมาณเนี้ยงานขายก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยถ้าแบบว่าได้ตัวดีๆตัวสวยๆหรือว่าตัวที่เป็นงานขายก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่นะ ผมว่าคัดกลับมา30นิดๆเองนะครับผมนี่ ใครดูแบบเป็นการประกอบการตัดสินใจนะว่าจะเปิดกระสอบหรือว่าจะหาจับซื้อเป็นตัวหรือเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นแนวทางแล้วก็ฝากติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมไว้จะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม